เอาไหมเอาไหมครับเมื่อกี้นี่โอ้ยเมมเต็มก่อน ถ่ายว่าสิฮอดแล้วก็บ่ฮอดเอาฮอดหม้องแล้วค่อยถ่ายอะไรก่อน อ่ะบาดที่นี่ไปส่องเบิ่งเฮา นี่มึงดูน้ำไหล อันนี้เป็นห้วยนะครับ อันนี้ให้หน้า เจ้าของนี่แหละ ลองไปทะเลียงคุ้ย ไปเบิ่ง ใส่ไว้วัง6 โมง 7 โมงนี่แหละ เป็นยังไงเป็นตามีปลาบ่ ฝนตกน้ำมันไหล โอ้โหเห็นแล้วบ่นะขาวจากภาคอยู่ แต่ว่าบ่ค่อยไหลว่ะ บ่ค่อยไหลปานใด ยามว้า <laughs> โอ้ยหน่อยหน่อยก็มือนั่นวะนั่น ตัวนั้นมีหอนงูห้ามเลย งูหน่อย โอ้บ่ทาเลย หน่อยก็มือนั่นวะ โอ้ย ปลาบ่ขึ้นบ่วะ โอ้ ปลาบ่ค่อยมีว่ะ
นึกว่ามันสิหลาย
มันบ่ขึ้นบ่วะ ได้หน่อยๆนึงครับ อ้อ บ่คือมื้อวานมื้อนั้นเลย มื้อนั้นก็ได้หลาย ฝนตกหน่อยพอดี เท่มึงดู เย้ นึกว่าสิเครื่องใส่เอาได้นี่ โอ้ ปลาบ่ขึ้น นี่ยังอันเอาปลารดหน่อย
เป็นรถก็แต่ง่วง
ได้หน่อยได้หน่อย
อีวีเงินไฟนี่
ใส่ไปอีกบ่ใส่ไปอีกคือเก่าแล้วเนาะ น้ำมันไหลแห้งอยู่ เดี๋ยวค่อยกลับมาใส่ เดี๋ยวไปถ่าย หลังพุ่นกันเดี๋ยวค่อยกลับมา แสดงว่าน้ำยังหน่อยก่อน ตอนนั้นอยู่วะเนาะ
อืม
ตอนนั้น น้ำมันไหลกว่านี้อะไรนะใส่หนึ่ง โอ้ว่าสิโชว์ผลงานอยู่ว่าซั่น วันเครื่องไส้พุ่นละวะ <laughs> โอ้ เอามึงหลังนี่ดูว่า
แม่งหลังนี้น้ำหลาย
ใส่มือเต้าเลยเต้นสวนเลยสวดสาดสวดสาดกันเลยเนี่ย บ่ธรรมดาเด้
รอบอันนี้นี่เขาเจ้าอันนี้เนาะ
อันนี้ล่ะ เราพูดได้บ่ โอ้พอมีอยู่ <laughs> เอ้ย <laughs> ว่าสิเต็มไส้อยู่เนี่ย ว่าเต็มเลยบ่ได้โซ่ ให้พี่น้องเบิ่งเลยว่าจะเอาเต็มไส้ยักบาทดูเนาะ ว่าเป็นหยัง เดี๋ยวไปแรงค่อยเอาไม้ก็ได้เนาะ
โอ้
นี่ก็พอได้อยู่ พอได้กิน เอาไปซุปแป้งทอด จิ้มกับ น้ำจิ้มเลย
โอ้ปลาขาวก็ช่วงเขาแล้ว
โอ้มื้อนั้นปลาขาวได้หลายกว่านี้เด้ มื้อนั้นบ่แม่นเว้าเล่นเด้
มันขึ้นมื้อคืนนี้อ่า
แต่ว่ามื้อที่อ้ายมาใส่อะ ย่างมาจั่งซี้ปลามันแล่นนำไร่นาโลดเดะ แต่มื้อนี้บ่มีแล่น เอา เอาเว้ยตัวเดียว โอ้มื้อนี้บ่คันหมานปานใด เอาส่ำนี้ก่อนเนาะบัดทีนี้ เดี๋ยวใส่กลับคืนไว้ก่อน <laughs> บ่หมาน ว่าสิโซ่จักเซอะจักเครื่องกะละมังว่าซั่นเด้เอิ้นเครื่องกะคุได้ส่ำนี้นึง เอาบ่เป็นหยังดอก พออยู่พอกินนี่แหละครับผม ไปกันเด้อครับ สวัสดีครับ